มีคำถามมาว่า เราควรฉีดวัคซีนป้องกันโรคไวรัสโควิดหรือไม่นะครับ คำตอบก็คือว่ามันเป็นเรื่องความสมัครใจของแต่ละคน มันเป็นเรื่อง แบบนี้ทั่วโลกนะครับ ทุกๆประเทศ ต่างก็ให้ฉีดวัคซีนตามความสมัครใจ ไม่มีประเทศไหนที่บังคับให้ประชาชนทุกคนต้องฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือ วัคซีนป้องกันไวรัสโควิดที่ผลิตออกมาในตอนนี้ของทุกๆบริษัทเนี่ยถือว่าเป็นวัคซีนใหม่ แล้วก็ผ่านการทดลองกับคนก่อนจำหน่าย โดยใช้เวลาที่น้อยมาก เวลาที่น้อยมากๆทำให้ยังไม่รู้ผลข้างเคียงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่ได้รับวัคซีน ดังนั้น จากข่าวที่เราได้ยินมาโดยตลอดจากต่างประเทศก็คือว่า มันมีหลายๆเคสที่หลายๆคนได้รับผลกระทบหลังจากฉีดวัคซีน เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเป็นโรคประจำตัวอยู่ และเมื่อฉีดวัคซีนไปแล้วก็เกิดผลข้างเคียงต่างๆ อย่างในเมืองไทยเรา นะครับ ฉีดกันไม่มากเท่าไหร่เลย แล้วก็ฉีดไปแค่ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ก็มีผู้เสียชีวิตแล้ว จากโรคประจำตัว ซึ่ง การที่จะบอกว่าโรคประจำตัวนั้นๆเนี่ย เกิดจากผลกระทบที่มาจากการฉีดวัคซีนหรือไม่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ ถ้า ผู้ที่มาให้ข่าว ผู้ที่เป็นแพทย์ให้ข่าวว่า มันไม่เกี่ยวข้องกัน มันเป็นความบังเอิญที่ผู้ชายคนนั้นเกิดโรค มีโรคประจำตัว และโรคเกิดแสดงอาการออกมาจนทำให้ถึงแก่ชีวิต เป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนเลย ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถพิสูจน์ ได้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ข้อมูล เกี่ยวกับ ต้นเหตุของการเกิดโรคประจำตัวเนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเสียวขึ้นก็ได้ ซึ่งโรคประจำตัวที่ผู้ชายคนนั้นเสียชีวิตไปก็คือโรค หลอดเลือดแดงใหญ่โป่งพอง หรือภาษาอังกฤษก็คือ aortic aneurysm ซึ่ง โรคนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นในคนส่วนใหญ่ที่มี สารพิษโลหะหนัก แล้วก็มีการติดเชื้อยีสต์ด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคาดการณ์ว่าคนส่วนใหญ่ อาจจะมีสารพิษโลหะหนัก หรือมีการติดเชื้อยีสต์ไม่มากก็น้อย เพราะว่าคนทุกๆคนเนี่ยที่ผ่านมาก็ต้องรับวัคซีน คนหลายๆคน มีการรับประหลอดมาจากอมัลกัม จากฟันของตัวเอง หรืออาจจะมาจากบิดามารดาของตัวเอง แล้วก็หลายๆคนก็มี หลักฐานเป็นอาการที่แสดงให้เห็นถึงว่ามีสิ่งเหล่านี้อยู่ในร่างกาย เพราะว่าเป็นโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หายในทางการแพทย์ ซึ่งเราอธิบายไปมากแล้วในโปรโตคอลของเรา จากทั้งในหนังสือ แล้วก็จากทั้งในคลิปวิดีโอของเราหลายๆคลิป มันก็ทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้ว่า คนในกลุ่มนี้ที่มีปัญหาโรคเรื้อรังต่างๆ ก็จะมีความเสี่ยงในการฉีดวัคซีนมากเป็นพิเศษ ก็จะทำให้โรคเรื้อรังหรือว่าโรคประจำตัวที่ซ่อนอยู่เนี่ยสามารถกำเริบเกิดอาการขึ้นมาได้ ก็อาจจะทำให้ ร่างกายเจ็บป่วยมากขึ้น หรือเลวร้ายที่สุดก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ นะครับ มันแย่อย่างนี้ นะครับ แต่อย่างไรก็ดี ถ้าเรามองว่าคนทุกๆคนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีสารพิษ มีการติดเชื้อยีสต์อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของคนในปัจจุบัน แล้วก็มีคนมากมายฉีดวัคซีนไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ซึ่งเมื่อดูเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว ผู้ที่ได้รับผลข้างเคียงก็ถือว่าน้อยมาก เราก็สามารถตัดสินใจที่จะฉีดเพื่อป้องกันไวรัสโควิดได้ เพราะว่าเมื่อร่างกายได้รับไวรัสโควิดมาแล้วนะครับ ไอการที่ ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่ทำงานได้ไม่สมบูรณ์เนี่ย มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ ไวรัสโควิดเนี่ยสามารถทำร้ายร่างกายเราได้มาก มากๆเลยทีเดียว สำหรับกรมควบคุมโรค ซี ดี ซี ของสหรัฐนะครับ ก็เผยออกมาว่าสิ่งที่จะต้องระวังสำหรับคนที่ต้องฉีดวัคซีนเนี่ย ก็จะมีอยู่ ห้า กลุ่ม ก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ กลุ่มคนที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร สองแล้วนะครับ สาม ก็คือคนที่ตรวจพบเชื้อโควิดไปแล้ว สี่ คนที่เป็นโรคประจำตัวที่ตัวเองไม่รู้ และ ห้า ก็คือเด็กและวัยรุ่น สิ่งที่น่ากังวลสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ก็คืออาการแพ้อย่างรุนแรงนะครับ ที่ภาษาอังกฤษก็คือ anaphylaxis ซึ่ง anaphylaxis เนี่ย ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการแพ้อย่างมาก เจ็บป่วยอย่างหนัก จนอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะให้แน่นอนที่สุดเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเรา เป็นคนแพ้ง่ายหรือเปล่านะครับ แพ้สารเคมี สารอะไรต่างๆง่ายหรือเปล่า อันนี้ก็ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางกรมควบคุมโรคเนี่ย เขาก็ ไม่อยากให้เรากังวลมากขนาดนั้น เขาก็จำกัดอยู่แค่ว่า ถ้าเกิดคุณไม่เคยแพ้การฉีดวัคซีนมาก่อน ก็ให้ฉีดได้ ก็ถือว่า ร่างกายของคุณก็อาจจะ ไม่มีปัญหากับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิดเช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดจะให้แน่นอนที่สุดเนี่ย ตัวของเราก็ต้องรู้เลยว่า เราจะไม่แพ้ ส่วนผสมใดๆเลยที่อยู่ในวัคซีนนั้นๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันวัคซีนก็มีหลายยี่ห้อ หลายตัว แล้วก็ บางทีเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวที่เราฉีดไปมันยี่ห้อไหนใช่ไหม แล้วหลายๆยี่ห้อเราก็อาจจะไม่รู้ส่วนผสมที่แน่นอน หรือ บางทีเราก็อาจจะไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่า ประเทศผู้ผลิตเนี่ยเขา มีมาตรฐาน มีการ บอกครบหรือเปล่าว่าที่ตัวเองใส่มามีอะไรบ้าง มันก็เป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับ ในตัวผลิตภัณฑ์นั้นๆ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราจะต้องฉีดเข้าไปนะฮะ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเราต้องวัดดวง ว่าเราจะไม่แพ้ส่วนผสมอะไรใดๆเลยในวัคซีนนั้น ซึ่งทาง ซี ดี ซี ของอเมริกาบอกว่าวัคซีนที่เราฉีดเป็นแบบสองโดส ถ้าโดสที่หนึ่งเนี่ยฉีดไปแล้วมีอาการแพ้ขึ้นมา ก็แนะนำให้ไม่ฉีดโดสที่สอง ซึ่งหลังจากวัคซีนถูกฉีดไปแล้ว สิบห้า นาที ไม่เกิดอาการแพ้ใดๆที่ชัดเจน เขาก็ดูกันแค่นั้นเลยนะฮะ แค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น จะให้มาดูระยะยาว ผลกระทบข้างเคียงจะมีอะไร ในความความเป็นจริงมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนั่นเองนะฮะ ส่วนคนที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายก็สงสัยเกี่ยวกับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ ว่ามันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์หรือทารกที่อยู่ในครรภ์ได้ ดังนั้นก็ไม่อยากให้เสี่ยงจะต้องฉีด คนที่ตั้งครรภ์อยู่สามารถฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิดได้ก็เป็นเรื่องของความเชื่ออีก ซึ่งในบางประเทศก็ให้หมอวินิจฉัยได้ว่าคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่มีความเสี่ยงจะติดเชื้อไวรัสหรือไม่ แล้วก็ให้ฉีดได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการตั้งครรภ์ แต่ในบางประเทศอย่างเช่นอังกฤษ ก็มีความกังวลว่าวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยจะมีผลต่อเด็กในครรภ์ ก็ห้ามไม่ให้คนตั้งครรภ์ฉีด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อในทางการแพทย์ของแต่ละประเทศ แล้วก็คนที่ตรวจพบว่ามีเชื้อก่อนแล้วเนี่ยก็ไม่ควรฉีดจนกว่าอาการป่วยรุนแรงจะดีขึ้น จนถึงขั้นที่ว่าไม่จำเป็นต้องกักตัวแล้ว ถึงจะฉีดได้นะฮะ ซึ่งก็เหมือนกับว่าเราต้องหายดีก่อนแล้ว แล้วเขาถึงจะแนะนำให้ฉีดวัคซีนได้ แล้วก็คนที่ได้รับการรักษาแบบแอนติบอดีนะครับ ก็ควรรอไปอีก สาม เดือน ถึงจะสามารถฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิดได้ เพราะเกรงว่าไอ้แอนติบอดีเนี่ยมันจะไปมีผลกระทบต่อการทำงานของวัคซีนที่จะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ส่วนคนที่มีโรคประจำตัวนะครับ ก็ให้ฉีดได้ถ้าหากไม่เคยมีปัญหากับวัคซีนใดๆมาก่อนนะ ซึ่งไอ้คำว่าไม่มีปัญหากับวัคซีนใดๆมาก่อนนี่ก็ต้องเป็นที่เข้าใจนะว่าวัคซีนนั้นจะต้องฉีดไปแล้วปุ๊บแล้วก็เกิดอาการแพ้ขึ้นมาทันที อันนี้เป็น criteria ของเขา เวลาที่จะดูว่าวัคซีนไหนมีปัญหานะ แต่ว่าถ้าวัคซีนไหนฉีดไปแล้วระยะยาวมีปัญหาเนี่ย อันนี้เขาบอกไม่ได้อยู่แล้ว ไม่มีใครบอกได้นะฮะ สำหรับคำแนะนำนะครับ คนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็ให้ชั่งน้ำหนักตัวเองว่าไอ้วัคซีนเนี่ยมันก็มีความเสี่ยง ส่วนไอ้โรคประจำตัวเนี่ยที่เป็นอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะทำให้การฉีดวัคซีนเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นให้ชั่งน้ำหนักดูเองว่ามันจะมีความเสี่ยงไหม ก็ให้คิดเอาเองนะครับว่าผลดีที่ได้จากการฉีดวัคซีนที่ช่วยป้องกันโควิดเนี่ยกับความเสี่ยงของวัคซีนเนี่ยควรจะเลือกฉีดหรือไม่ฉีดนะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็บอกว่าวัคซีนเนี่ยจะไม่มีประโยชน์กับคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่ทำงานบกพร่องหรือผิดปกติ ผมตรวจสอบดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผู้ป่วยโรค เอช ไอ วี เท่านั้นนะแต่ว่าเป็นคนอื่นๆด้วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติอย่างเงี้ย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไอ้กลุ่มเนี้ยที่ว่าเนี่ยมันก็คือกลุ่มที่เกิดอาการของโรคแล้วที่มาจากสารพิษโลหะหนักแล้วก็การติดเชื้อยีสต์นั่นเองนะครับ โดยที่เราจะสังเกตได้ง่ายๆว่าเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อง่าย แล้วก็เวลาติดเชื้อแล้วก็หายจากโรคช้ามาก แล้วก็มีการติดเชื้อบ่อยๆ อันนี้เราสามารถบอกได้เลยว่าภูมิคุ้มกันทำงานไม่ได้เต็มที่ แต่สำหรับในความเชื่อทางการแพทย์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ที่เชียร์ให้ฉีดวัคซีนเยอะๆนะครับ เขาก็บอกว่ายังไงก็ฉีดไปเถอะ ผลกระทบผลข้างเคียงอะไรก็ไม่น่าจะเยอะอยู่แล้วนะครับ เขาก็สรุปมาแบบนี้ ส่วนสำหรับเด็กและวัยรุ่นนั้นนะ ก็ยี่ห้อโมเดอร์นาเนี่ยให้ฉีดกับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ส่วนของไฟเซอร์ก็ให้ฉีดกับคนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเท่านั้น เพราะว่ามันยังไม่มีการทดลองกับวัยเด็กนะฮะ ซึ่งสองยี่ห้อท็อปเนี่ยก็ไม่ได้มีการใช้ในเมืองไทย ถ้าเกิดว่าเราสังเกตให้ดีๆเนี่ย อย่างเช่นคนตั้งครรภ์ควรฉีดหรือไม่ฉีดนะ มันก็ถูกแบ่งเป็นความเชื่ออีกว่า ประเทศนี้เชื่อว่ามันจะมีผลมีปัญหากับคนตั้งครรภ์ก็ห้ามฉีด ประเทศนี้เชื่อในวัคซีนมากกว่า และเชื่อว่าจะต้องฉีดเพื่อการควบคุมการกักกันโรค ก็ปล่อยให้ฉีดนะครับ ดังนั้นเนี่ย เรื่องการฉีดวัคซีน เรื่องการแพทย์นะครับ ในบางมุมมองเนี่ย มันเหมือนความเชื่อทางศาสนาเลยนะฮะทำให้เกิดความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันของคนสองกลุ่ม ทำให้คนเกลียดกัน เกลียดความเห็นต่างนะฮะ เหมือนเรื่องศาสนาเลย แล้วก็เหมือนเรื่องของการเมือง เรื่องเผด็จการด้วย เพราะว่าในบางประเทศก็มีการควบคุมการพูดคุยในเรื่องนี้เลยนะว่าห้ามพูด ห้ามสงสัย ห้ามข้องใจเกี่ยวกับเรื่องวัคซีน ก็มีกฎหมายออกมาแล้วก็ควบคุมนะครับ ก็ไม่ต่างจากการกระทำของประเทศในเผด็จการที่ควบคุมความเห็นต่าง ห้ามพูดวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ไม่งั้นก็จะเล่นงานโดยการใช้กฎหมาย ก็เป็นเรื่องที่ คนแต่ละคนต้องหาทางเอาตัวรอดครับ คุณจะฉีดวัคซีนในไทยหรือไม่ เป็นสิทธิ์ แล้วก็ อยู่ที่วิจารณญาณของตัวคุณเองนั่นเองนะครับ